สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เฮ้ยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรวะเอ่อ Plants vs Zombies Garden Warfare นะครับผมวู้ฮู้นะฮะใน part ที่สองนะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะนะโอเคหลังจากที่หายเป็นไปเป็นเวลาสองอาทิตย์สามอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์เต็มๆนะครับก็ผมไปทำโปรเจกต์มานะฮะไม่ได้นอนมาสองวันนะฮะก็นะ <laughs> ก็เพิ่งทำเสร็จไปนะครับผมก็เพิ่งมาทำสองวันสุดท้ายเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยต้องอดหลับอดนอนในการทำนะฮะ อ่าคนที่ทำโปรเจกต์ก็อย่าทำแบบผมนะฮะเดี๋ยวมันทรมานมากนะครับนะโคตรทรมานมากๆนะครับคนที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะฮะบอกไว้ก่อนเลยเพราะผมเพิ่งผ่านมานะฮะคนที่ทำงานเอ่ออันนี้ยังไม่เกี่ยวเรื่องเกมนะ <laughs> คนคนที่ทำงานครูก็สั่งไว้เป็นเดือนแล้วแต่เพิ่งมาทำมันสองสามอาทิตย์เอ่อก่อนจะส่งเนี่ยนะครับบอกเลยว่าหนักครับนะฮะเราควรจะค่อยๆทำทยอยทยอยทำดีกว่านะฮะนะวันละติดวันละหน่อยก็เสร็จเหมือนกันนะครับนะถ้าทำจากแกเออถ้าทำตั้งแต่วันแรกอะนะอ่านี่ผมบอกไว้เลยก็นะผมก็ไม่ได้นอนมาสองวันเลยนะครับเต็มๆแทบไม่ได้นอนนะนอนแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปเรียนนะครับเออแม่งโคตรเหนื่อยเลยอย่าทำแบบผมนะฮะเหนื่อยแน่นอนนะเออเสร็จแล้วผมก็ส่งโปรเจกต์ไว้ผมทำแอนิเมชันนะครับโปรเจกต์เดี๋ยวได้ลงในช่องนี้แหละเดี๋ยววันไหนไม่รู้นะก็ส่งก่อนนะผมก็ส่งมาแล้วนะฮะเสือกไปได้ Project Day นะครับชิบหายแล้วครับพี่น้องทำต่อยาวเลย <laughs> ต้องทำอีกนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้นะครับก็คือแบบมันเหนื่อยมันอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะอีกอย่างนึงมันขี้เกียจด้วยผมก็ต้องเพิ่มแก้อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวคงจะได้ดูการ์ตูนกันอีกไม่ช้านะครับในน่าจะเป็นเดือนธันวานะฮะโหนานเหมือนกัน <laughs> นะครับเดือนธันวาก็คงจะได้ดูกันนะครับผมจะลง channel ผมนี่แหละนะไอแอนิเมชัน Project Day นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปชิงดูกันแล้วเดี๋ยวลองไปไปชิงประกวดดูจากกับกลุ่มอื่นนะครับคนคงงอะไร Project Day วะเดี๋ยวปวชสามเดี๋ยวทุกคนก็รู้เอง <laughs> นะผมอยู่ปวชสามนะจ๊ะสิบเจ็ดปีนะอายุสิบเจ็ดนะฮะเรียกพี่เรียกน้องเอาตามอายุคนตุคุณเลยนะครับ <laughs> โอเคมาก็เอ่อวันนี้ครับก่อนจะเข้าไปเล่นนะฮะเราก็จะมาสุ่มก่อนนะครับก็ไปที่ช็อปก่อนนะผมก็มีเงินอยู่ เก้าหมื่น นะครับเราก็จะมาสุ่มตัวกันคือผมจะตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่าสุ่มตัวไหนถ้าได้ฝั่งไหนครับจะถ่ายแต่ฝั่งนั้นนะครับอย่างเช่นได้ฝั่งซอมบี้ปุ๊บถ่ายแค่ซอมบี้อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ เอ่อถ้าได้พืชก็ฝากถ่ายถ่ายแต่พืชนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นเฮ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ฝั่งไหนกันนะจ๊ะ โอเคไปโลดวู้ แจกเข้าไปเฮ้ยแลแลแล สัตว์ก็แลอยู่หรอกแต่มันก็เกือบจะแลนิดหน่อยอุ้ยตัวนี้ดีนะนี่ ไม่ธรรมดา มันแลนะแต่มันไม่มันไม่แลมากๆครับมันมันไม่ super rare นะครับก็ เดี๋ยวลองใช้กันครับแต่ตัวนี้ผมโดนตัวนี้ยิงบ่อยมาก <laughs> เออวันนี้จะได้ลองใช้สักทีนะจ๊ะ นะอีอีนะครับก็เหลือ ตัวได้ครั้งหนึ่งแต่ผมยังไม่สุ่มนะครับ คลิปละ สุ่มคลิปละต่อนะจ๊ะ เออนะจ๊ะด้วยนะน่ารักไหมล่ะ โอเค multiplayer นะครับวันนี้มาเล่นด่านเดิมครับเอ่อ Garden อะไรวะ เอ่อ กา กากาเวอาร์ตกาเวอาร์ตอะไรสักอย่างนะครับหลุมศพนะครับแปลว่าหลุมศพผมไปแปล Google มาเมื่อกี้นะจำไม่ได้แล้วความจำสั้นนะจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไร ไอ้ปลูกผักกับหลุมศพนะฮะมันแปลอย่างนี้เลยนะครับ Google นะครับสุดยอดจริง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะฮะยึดธงเหมือนเดิมมาแหละ ไปโอเคครับก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เล่นด่านพืชไปนะฮะ คุณไม่รู้หรอกผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับไปด่านพืชพอดีแล้วก็อยู่ดีก็ได้ตังค์สี่พันเลยนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งกากๆไปเรื่อยๆมาเรามาเล่นตัวใหม่ครับก็ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ Commander นะครับ เนี่ย Super Commander ยโดน อ่านถูกปะวะถูกแล้วนะฮะตัวนี้ครับเหมือนแลมโบ้เลยแต่งตัวให้นักหน่อยสักสักหน่อยสิ นี่ไม่มีท่าใหม่เลยหรือไง แต่งตัวครับ เอ้ยนี่แหละโอ้โหแจ่มมาก อันนี้โดนมาหลายดอกเหมือนกันนะฮะโดนในตัวนี้หลอกมันนะว่าเป็นพวกเดียวกันนะตอนเป็นฝ่ายพืชนะฮะ โอเค จุ๊บอ่าไปเลยครับ ยึดเอ่อยึดฐานของ ฝั่งนู้นให้ได้นะฮะฝั่งพืช ตรงนี้จากการจากที่ผมเดาๆนะครับก็คือมันส่งขีปนาวุธมาส่งซอมบี้มาเมืองนี้นะครับด้วยขีปนาวุธ ด้วยเครื่องบินนะครับผม แล้วมันก็บึ้ม เหมือนตกลงมานะครับก็มาบุกเลยอะไรอย่างนี้ นะไอ้ตรงนี้ต้องใช้การ์ดนะฮะ ไปสุ่มเอาได้ โอเค โหอะไรวะเนี่ย ไม่แรงเลย อุ้ยแรงอยู่แล้วหูแรงมากอะ สุดยอดครับ เยี่ยมยุทธมาก บุกเลยแล้วกันนะ อ่าฮะ เหมือน sniper เลยฮะตรงนี้ อุ้ยโอ้โห ขี้จะแตก เออไม่ยังไม่ยอมตายเฟ้ยแจ่มมาก เฮ้ยตัวฮิวอยู่ไหนเฟ้ย โอ้ ทำไมคนมันน้อยจุง คลิปนี้อาจจะไม่มันนะเพราะว่าคนน้อยเหลือเกิน ในตอนนี้หาไอ้อะไรไปพลางๆก่อนแล้วกัน อืม ตายไปซะ โอเค ยิงตรงนี้ยิงระยะไกลจะดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวของระยะไกลอยู่แล้ว ดูดิครับ ยิงสองทีแม่งตายห่าแล้ว นี่ครับดูดิโหแม่นมากอะ แล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะ ถ้ามันยืนนิ่งๆที่ตายแน่นอน มาต่อเลยฮะ ไปบุกฝั่งนู้น ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะ โหยนั่นแม่งใช้เครื่องบินบังคับวิทยุเลย โอ้โอ้โอ้โห กระตุกอะไรขนาดนั้น กระตุกไปไหม นี่ปาระเบิดไปเลยฮะ กิวเกรเดต อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห เอ้ยมันแรงจังวะ อ๋อไอ้นี่เอง ตัวนี้ผมได้มาแล้วนะ ผมไปให้เพื่อนส่งไป ถือว่าดีมากเลย นะฮะ โอ้ไม่มีคนเข้ามาได้ไงวะ บ้าบอสิ้นดี นี่เข้ามาผิดที่หรือเปล่า <laughs> เข้ามาผิดเวลามากเลยฮะ โอเค ไม่เป็นไร ขอชนะเป็นพอแล้ว คลิปนี้มัน มันแล้วแต่นะว่าเราจะบุกช้าบุกเร็วอะไรอย่างงี้นะฮะ อืม โดน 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 โดนหนึ่งดอก โดน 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 วู้ เย่เย่เย่มาดิ มาดิ โอเค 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 ได้อยู่ฮะ เอ้ย ตัวพืช ตัวพืช วู้ เฮ้ย ตรงนี้ร้ายกาจมาก ระวัง อุ้ย พลิก พลิก อ่าฮ่า ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอก อ่ะ เอ้ย เรียบร้อย <laughs> ง่ายจัง ง่ายจริง ง่ายจังนะฮะ ชุบเพื่อนก่อนนะครับ แมมแมมแมม ถ้าตอนที่เป็นหมอเนี่ยจะชุบเร็วมากเลยนะฮะ สายหมอเนี่ย สายเถื่อนนะฮะ แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็ชุบช้าๆหน่อย โอเค นี่ก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปสปอนซอมบี้ตรงนู้นดีกว่า คนแม่งเท่าเดิมเลยพวกฝั่งนู้นไม่มีอยู่สามตัวโคตรน่าสงสารอะ <laughs> ชนะใสๆอะจริงๆ เฮ้ยหรือว่าไม่ นี่ตายเลยหนึ่งดอกครับ อุ้ยตัวนั้นเกลียดผมเกลียดตัวนั้นมากเลยฮะ แม่งชอบมากัดผม ชั่วร้ายมาก มันมันเห็นผมแล้วเนี่ย ผมรู้มันเล็งผมอยู่ อ่าเล็งเล็งเล็ง อ่ามีดำดิน มีดำดิน อะไรอะไร เออเออมึงอะมึงอะ อุ้ยตัวนี้พ่นพิษได้ด้วยเหรอ ว้าว อืมอืมเรียบร้อย เออ เรียบร้อย จัดไป ตามระเบียบพักเลย โอ้โหมาแล้ว อือ อืออืออือโหมาอย่างนี้ชนะนะฮะ โอ้แม่งเหลือสองครับผมว่าศึกนี้อีกแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนนะครับ อุ้ยอุ้ยแม่งแดกเพื่อนเราไปอย่ากินเพื่อนผมสิ โอ้ โว้โว้ นะไม่มีหมอไม่มีมงไม่มีหมออะไรเลยนะหมอมงหมอหมาก็ไม่มี เออเสร็จครับโหปืนแรงมากเลยว่ะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงโอ้ยเชี่ยแม่งเท่ากันแล้ววะ โหเร็วมาก ว้าวเรียบร้อย โอ้ซอมบี้พูดนะไม่เข้าใจเลยทั้งนั้นนะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะบุกไปอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ โอเคโอเคก็ ผมจะบุกไปด้านข้างแล้วกันนะฮะเอ้ยทานตะวันว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าทานตะวันอย่าซ่า โคตรเกลียดทานตะวันติดไฟนะมันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็รุนแรงนะครับเอาละแม่งดักผมละ อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างบนนะฮะ ยาฮู แอบเหรอแอบใช่ไหมไม่ไม่เอาไม่เอา <laughs> ผมอยู่บนนี้แหละ อ้าวเพื่อนเรานี่มา เวนหำที่สุด ยิงตรงนู้นฮะยิงตรงนู้นไว้โอเค สบายครับตรงนี้ อุ้ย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 เอาไว้เอาไว้ อื้อห้อย ต้องยิงโดนเต็มๆมารับรองที่แตกเอ้ยยิง เพื่อนตัวเว้ย เนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ยปืนไฟอ่ะสุดยอดของความแบบไม่ใช่ปืนไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อปืนไฟฟ้านั่นแหละนะฮะคล้ายๆกันเป็นญาติกันนะฮะคือเป็นอะไรที่แรงแล้วก็สวยมาก skill skin สวยมากนะครับ แม่งยิงชิวๆแล้วไม่แบบยิงแล้วมันช็อตแต่แบบเหมือนปืนไฟดีๆนี่เองนะฮะโอ้สุดยอดมาก เฮ้ยด่านสุดท้ายไม่ใช่เหรอ เราต้องปกป้องก๊อฟนะฮะพาก๊อฟไปสู่หลุมหลบภัยให้ได้นะไม่ใช่ไปสู่หลุมนะฮะ เข้าหลุมนี่เอง นะไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหมเนี่ยเกมนี้นะฮะ อ๋อเอ้ย โอ้โหโอ้โห อือหือเป็นไม่เต็มหน่วยไป อะไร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  อะไรอะไร อยู่ตรงนี้ไว้เฉยนะฮะ ป้องกันป้องกันไว้ เอาเพื่อนเรานี่มา เดี๋ยวอาจจะมีตัวอะไรดักแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ เอาตัวนี้ออกมาก่อน โอเค <laughs> น่าสงสารมากชนะครับใสๆครับ เอ่อวันนี้มากินหมูกันนะจ๊ะโอ้โห อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอานะไม่เอานะ มามามา มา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 เลยมาเลย เฮ้ยซอมบี้อยู่ข้างหลังระวังนะ <laughs> โอ้ยกินหมูมากกว่านี้สุดยอด ในเอ่อคนมันน้อยนะครับก็เลยเล่นง่ายมากๆเลย ยิงเราก็ยิงสกัดไปเรื่อยๆนะไอ้ข้างหลังมันกวนประสาทมาก อย่าอย่าฉันฉันเห็นแสง yes วู้ โอเค เสียงผมอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดนะอุ้ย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 จะไปอุ้ยจะไป ไอ้นี่ก็โหดเหมือนกันยิงสายฟ้าได้นะ เสียงผมอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าเป็นไข้เอ่อเมื่อเช้านี้เลย <laughs> ไปตอนเช้านี่แบบไปโรงเรียนตอนเช้านี่รู้เลยว่าเป็นไข้ชัวร์ๆนะฮะ ก็ เอาไปฝากเพื่อนด้วย <laughs> ไม่ใช่ โอ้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 อะไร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  อะไรอะไรอะไร โอ้ ยิงครับยิงยิงมัน เฮ้ยยิงไม่โดนสักที ไปดีกว่า ยังไงก็ชนะครับจริงๆอย่างรวดเร็วเลยปุ๊บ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  ปกตินี่ตรงนี้จะเป็นเป็นอะไรที่วินาศสันตโลมากครับ <laughs> เอางั้นจริง คือแบบถ้าคนแม่งเต็มจริงอ่ะโหแม่งยิงกันยับอ่ะอุ้ย เจ็บ ค่ะ เรียบร้อย แอะฮะแอะฮะเอ้ยเอ้ยเอาจริงเอาจริง อือ โอ้ย ค้างค้างไม่ใช่ค้างมันแม่งใช้ skill โอ้ โอ้โห ถ้าเกมนี้มีการยิงลูกความระเบิดนี่ระเบิดไปแล้วนะครับ โอ้ยเกือบแล้วไงไอ้เจ้าดูเจ้านั่นนี่ โอ้ก็เถื่อน โอ้ potato ไอ้พริกพริกพริกบึ้มก็ให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าตายกลางอากาศครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการลงหลุมมันจะเป็นยังไงนะฮะ ยิงไปครับยิงไป โหโคตรหมูว่ะวันเนี้ยจริงๆ สิบห้านาทีพอแล้ว นะลงไปแล้วครับ ยี่ฮียี่ฮีวู้ วู้ฮู้นี่ผมนะนี่ตัวผมนะฮะ เอ้า <laughs> โอเค เรียบร้อยโอ้โหกินหมูมากกว่านี้เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ ปับปับปับปุ๊บหมื่นกว่านะเรียบร้อยสบายใจเฉิบกลับบ้านไปนอนได้เลยนะฮะโอเค ก็ <laughs> นะคุ้มค่ามากครับ โอเคนะฮะก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะเอ่อผู้พิทักษ์ซอมบี้นะฮะก็เดี๋ยวเกมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็มาติดตามชมเอากันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ นะฮะ โอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้